โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random ในเกม Roblox นะครับผม map Baby Barry Prison Run กันนะครับผมวันนี้เราจะมาหนีหนูน้อยแบรี่นะครับผมคุณลุงแบรี่กลายเป็นเด็กเฉยเลยทุกคนนี่ไง <laughs> จำคุณลุงแบรี่ได้ไหมนะครับที่เขาเป็นคุณพี่ยามรปภนะฮะตอนนี้เขากลายเป็นเด็กแล้วนะครับซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันมีภาคที่คุณลุงแบรี่กลายเป็นเด็กด้วยนะครับมีน้องคนหนึ่งเขาแนะนำมาใน คลิป Roblox คลิปหนึ่งนะครับผมที่ผมบ่นๆว่าผมหา map เล่นไม่ค่อยได้ช่วยเสนอ map มาให้หน่อยนะครับแล้วน้องก็บอกว่าให้มาลองเล่น Baby Barry Prison Run นะครับซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าไม่มีนะครับแต่พอ search แล้วมีเฉยนะครับก็เลยให้หัวใจไปติ๊กหนึ่งแล้วก็มาลองเล่นกันเลยนะครับผม <laughs> โอเคไปกันเลยสวัสดีคุณผู้หญิงผมไปก่อนนะจ๊ะ ไปแล้วนะฮะ ทำไมคุณลุงแบรี่ พอตอนเด็กๆทำไมน่ารักจังเลยนะครับ <laughs> ตอนโตไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยเนาะแต่ตอนเด็กนี่หน้าตาจิ้มลิ้มนะครับผมน่ารักนะฮะ หน้าตาหน้าให้อั่งเปานะครับผม เอ้ยเปิดโอเคประตูเมื่อกี้เหมือนไม่ยอมเปิดต้องเอาหน้าถูๆนะฮะมันถึงจะเปิดให้ อย่างว่าแหละเนาะทุกคนตอนเด็กก็ต้องน่ารักหมดแหละเนาะฮะใช่ไหม เนาะฮะไม่มีใครหรอกมั้งที่ตอนเป็นเด็กแล้วไม่น่ารัก <laughs> มิสเตอร์แบรี่เองก็คงไม่ใช่ข้อยกเว้นนะครับก็คือตอนเป็นเด็กต้องน่ารักอยู่แล้วนะครับเด็กต้องคู่กับความน่ารักใช่หรือไม่สวัสดีครับแบรี่เบบี้ สวัสดีคุณเห็นผมหรือเปล่าเหมือนจะเห็นนะครับแต่เขาไม่มีท่าตกใจแฮะ เรารีบหนีดีกว่าโอ้นี่มันมีตะลุงแบรี่ตอนโตนะครับทำไมมาอยู่ในคุก <laughs> นั่นดิ เอ๋หรือว่าคนละแบรี่หรือว่าแบรี่เบบี้นี่คือลูกของแบรี่นะครับลูกของตะลุงแบรี่เหรอ ไม่แน่ใจนะครับหรือว่าจะใช่ผมว่าใช่ตอนแรกก็ไม่แน่ใจแต่ผมว่าใช่เพราะว่าตะลุงแบรี่ตัวจริงที่เราเห็นกันทุกปีทุกวันเขาอยู่ในคุกนะครับผม ดูลูกโดนลูกจับติดคุกเหรอ <laughs> นะเขาไปทำอะไรมานะฮะลุงยามแบรี่ติดคุกนะฮะลุงแกไปทำอะไรมาครับเนี่ยโดนลูกชายจับซะด้วย เอ๋ย ไปกันเลยไปกันเลย เฮ้ยโอ้อันนี้ แบรี่เบบี้เวอร์ชั่นสีม่วงนะฮะ หน้าตา จิ้มลิ้มเหมือนสาวหมวย เฮ้อแต่อ้วนไปนิด <laughs> นะฮะหน้าตาเหมือนเด็กในไอ้นี่เลยอะ ซอสนะครับผมซอส ตาเด็กอะตาเด็กสมบูรณ์นะฮะ จริงๆอุ๊ อะไรครับเนี่ยอยู่ๆก็มีเสียงเพลงขึ้นมา เอ๋ อุ้ย เสียงเพลงดูน่ากลัวนะเนี่ยโอ้ ก้อนหินนะฮะ เสียงเพลงน่ากลัวนี้มันมา พร้อมกับก้อนหิน ก้อนหินน่ากลัวอย่างนั้นเหรอ เอ้ยตอนแรกตอนไม่มีเสียงเพลงก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ทุกคนแต่พอมีเสียงเพลงแล้วก็เริ่มน่ากลัวขึ้นมานิดนึงนะฮะ อือหืมอือหืม โอ้ โอ้ <laughs> พี่อัศวินจำอัศวิน ใน Barry's Prison Run ได้ไหมเขาตัวเล็กมากแล้วเขาวิ่งไวจัด <laughs> จะตามผมทันแล้ว โอเคโอเคโอเคเรารอดอยู่นะครับแม้แต่อัศวินเฝ้าคุกตรงนี้ที่เป็นอัศวินอ้วนๆตัวใหญ่ๆก็กลายเป็น baby นะครับ ทุกคนกลายเป็น baby หมดเลยนะฮะ เพิ่มความน่ารักไปประมาณ300เท่าได้นะฮะจากแต่ก่อนแล้วเสียง อันนี้เมื่อไหร่จะหายไปนะครับเสียงที่มันมาพร้อมกับก้อนหิน อ๋อโอเคหายไปแล้ว ทักปุ๊บหายปั๊บเลยนะฮะอย่างกับรู้ใจ ดื่มอันนี้น้ำยาอะไรน้ำยาวิ่งไวเนาะ อ่าฮะ ไปกันเลย ปึ๊บ เดินดีๆนะครับระวังตกอือฮึ ใช่ ไปดีๆ ตกไม่ได้นะ ตกนี่ตายนะ นะฮะ อาหึม อาหึม สวย ไปกันต่อ ไปชุบ อู้ สวัสดีครับ อยากออกไปไหมอยากสิเปิดประตูอยากออกอยากออก <laughs> เขาไม่น่าให้เราออกนะฮะเขาคงถามไปงั้น ฮะ วันนี้มีบันได เปิดโอเคมีเสียงลมด้วยแฮะ อ๋อฮะอ๋อว่าแล้วทำไมมีเสียงลมนะฮะมันมีพัดลมอยู่ตรงนี้นี่เอง มีพัดลมก็ต้องมีเสียงลม ลมแรงมากเลยผมเดินอืดมากต้องกระโดดนะเนี่ยถ้าเป็นความเป็นจริงถ้าเรากระโดดใส่พัดลมเราน่าจะปิวนะฮะไม่น่า ไปข้างหน้าได้ <laughs> นะฮะผมจริงๆนะ เฮ้ย ไปดีๆระวังตก อย่าตกนะโอเคได้ไม่ตกแล้วนะฮะ โอ้มีเบคอนอยู่ตรงนั้นคนนึง เราต้องรีบละเราจะไปสวัสดีพ่อหนุ่มเบคอนกัน พ่อหนุ่มเบคอนอย่าเพิ่งไปนะรอฉันด้วย ขอไปด้วยได้ไหม รีบหมุนวาล์วเราจะตามเบคอนไปพ่อหนุ่มเบคอน สวัสดีอ้าวพ่อหนุ่มเบคอนตาย เขาไปไหนแล้วอ่ะ เขาตุยแล้วเขาไปไหนนะฮะเขาไปเกิดใหม่ทางไหนหรือเปล่า ไม่เห็นเลยอ่ะนะฮะ <laughs> หรือว่าเขาออกเกมนะครับ เขาไม่อยากให้ผมเดินตามหรอ โธ่เอ้ยยังไม่ทันได้เริ่มเดินตามเลย ออกเกมไวเกินโอ้ย แล้วมันไปยังไงล่ะนี่ทำไมมันไม่ไป <laughs> ทำไมไม่เข้ารูโอเคเข้าแล้วนะครับ เฮ้ย เซ็งชะมัดไม่ยอมเข้ารูนะฮะ กว่าจะได้เข้า จริง โอเค ไปต่อ ปึ๊บ สวย กระโดดดีๆนะฮะ อือหือ ตรงนี้มีพัดลมอีกแล้วจ้า เด้งดึง อ่าฮะ ลงไปเลยเอโอ มาโผล่ที่ไหนครับเนี่ยมีพื้นสีขาวดำด้วย เอ๊ะอ๋อ baby นะครับผม baby chef baby Gary the chef ปีนนั้นได้เปล่าอ๋อปีนได้ <laughs> ผมก็เลยจะถามว่าเขาจะปีนตรงถาดอาหารเป็นหรือเปล่าเพราะว่าตัวเขาเล็กนิดเดียวนะฮะปีนได้เฉย เฮ้ยเอาอาหารไปกินนะจะได้โตไวๆ นะฮะ กินจนอ้วนตายไปเลยนะฮะท้องแตกตายระเบิดตุ้มตาม เสียดายไม่มีเสียงระเบิดเนาะนะฮะ ถ้ามีเสียงระเบิดน่าจะดีกว่านี้นะครับผม ผมว่านะ โอ้โหอยู่ๆก็วิ่งไว วิ่งไวเกิน วู้ฮู้ อุ้ย ถึงแม้ว่าผมจะวิ่งไวแต่เมื่อกี้ผมก็ไม่เชื่อนะว่าผมจะกระโดดมาถึงตรงนี้ได้นะครับ กระโดดมาถึงเฉย ว้าว ดีจริงๆดีจริงๆ หมุนไปเลย จึ๊บ โอเคหมุนไปเลยค่อยๆไต่ลมขึ้นไปนะฮะ ค่อยๆไต่ลมขึ้นไป ระวังระวังระวังอ่ะฮะ ไต่ลมขึ้นไป ระวังระวังระวัง โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมนึกว่าผมจะตกซะแล้ว นึกว่าลมมันแบบ จะหยุดหมุนนะฮะแล้วเราก็ตก แต่เราไม่ตก โอเค เอ้ยบาดเสียวจริงๆ โอ้อะไรเนี่ย แบรี่ baby แบรี่ แบบ robot เหรอ <laughs> เฮ้ย robot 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 แบรี่ แบรี่ robot ทำไมเดินช้าจัง สงสัยลืมหยอดน้ำมันแน่ๆเลยนะฮะน้ำมัน <laughs> เดินช้าแถมไม่มีท่าโจมตีด้วยทุกคนน่าสงสารจัง โอ้เบลลี่เบลลี่ baby โอ้นายจะน่าสงสารเกินไปแล้ว เดินก็ช้าอ้าวแถม ไม่มีท่าโจมตีด้วยทุกคนแล้วเราชนะแล้ว โอ้เย่